สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด สิบสอง วันที่สิบสองตุลาคมนะครับวันนี้เราเฮาเรียนอยู่ที่บ้าน โศกแต่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นห่างจากงานเมื่อคืนเมื่อคืนเรียนอยู่บ้านเป็ดขอนแก่นอำเภอเมืองห่างกันประมาณสามสิบโลพี่น้องบ่ไกลแต่ว่าวันนี้อุปสรรคหน้างานก็คือย่อเวทีพี่น้องเอ้ยย่อเวทีพาพี่น้องมาเบิ่งอันหลังหันก่อน สั่นปกติสั่นอันมันสิมีสั่นอันนี้นะอันเรียนเซอร์บัดนี้บ่มีพี่น้องบัดนี้การแสดงพวกอุปกรณ์การแสดงกสิได้ตัดหลายอย่างอยู่แต่คุยกับเจ้าภาพแล้วว่าไม่มีปัญหาว่าตะมวนว่าตะเตยว่าตะจวดอย่างเดียวว่าตะล่ำสอดแจงว่าสั่นโอเคเราปรับตามหน้างานนะครับมามาพี่น้องพาไปอวนอัวข้างหน้าก่อนมีหยังอัปเดตมื้อนี้ เบิ่งฉากกองเต็มเลยพี่น้อง บ่ได้เอาขึ้นเด้พี่น้องมันตัดตัดออกหลาย เอาเอาแต่ยังกิน ตำบักหุ่งกับพวงบ่ <laughs> เร็วเร็วแต่ตำบักหุ่งนี่แหละเพราะว่า มื้อนี้มันบ่มีอัน บ่ค่อยมีร้านค้าคนมาเซอร์วิสแล้วบ่แม่นบ่มีร้านค้าเด้มีร้านค้าแต่ว่าไม่ไม่มีอาหารแบบว่าก๋วยเตี๋ยวพวกข้าวจังซี่นะพี่น้อง ก็สิมีลูกชิ้นคือเก่าเฮาล่ะลูกชิ้นอืม สังเกตดีๆเห็นบ่คันคันขอนแก่นนี่เขาสิบ่เอาต้มเส้นมาขายเด้ข่อยอยากข่อยอยากโปรโมทอยู่ด้วยว่า อยากให้แบบทุกจังหวัดมีต้มเส้นนะมันจะเลิศมากเลย พื้นที่หน้างานมื้อนี้เวทีแบบมินิแบวแห้งเวทีมื้อนี้แบวแบวลิกจิก แบบลิกจิกพี่น้องแต่ว่าการแสดงแบบบ่ลิกจิกการแสดงเขาจัดเต็มคือเก่าปีนี้โอนมื้อนี้หน้าลำโพงก็บ่ได้ปิดเลย มาหน้าลำโพงบ่ได้สาดเต็มแล้วสาดเต็มแล้ว สาดเต็มแล้วพี่น้อง มามวนน้ำกันบ้านฝางบ่ไกลบ่ไกล ฝั่งนี้เดินแล้วไปฝั่งไหนฝั่งนี้ ยังหาแนวกินอีกคือเก่าพี่น้อง แมงทอดตำบักหุ่งลูกชิ้น ไส้กรอก แมงทอดตำบักหุ่งลูกชิ้นไส้กรอก ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกสด แมงทอด จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ร้านค้า หมอลำเฮาก็สิมีประมาณนี้แหละเพราะว่ามัน มันเป็นของที่แบบกินง่ายขายง่าย ตำบักหุ่ง อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผู้สาดไปแม่
กูแล้ว
กูแล้ว <laughs> พ้อกันมื้อแลง พ้อกันมื้อแลงครับพ้อกันนี่ไงถั่วต้มอย่าลืม เผื่ออยากเผื่อหิว มีอย่างนี้พี่น้องหมดแล้ว หมดแล้วฝั่งนี้หมดแล้ว เมื่อแล้วพี่น้อง แนวกินกับสิแบบจิกๆคือเก่าคือเดิมเฮาพบปะ
ถามว่าเจ้าของนา
<laughs> อู้เอ็น ปูไหม ผู้ใด <laughs> บ่ท่านได้แต่งหน้าบ่ท่านลึงติแม่ มันแต่งหน้าบ่ลึงบ่ได้ติ มีสองฝั่งร้านค้าฝั่งนี้กับฝั่งพุ่น เดินดีดีมาเด้อมื้อแลงนี่มามาอยากให้มา มามวนมาซืน บูธของเราก็มีเหมือนเดิมนะฮะบิงโกซา ใครมีน้องหมาน้องแมว คือต้องมีแหละพี่น้องบ้านใดเมืองใดนี่ต้องต้องมีน้องหมาน้องแมวอยู่บ้านเนี่ยน้องก็ต้องมามาซื้อเอาด้วยพี่น้องมันราคาพิเศษ ปกติอันนี้เป็นงานเจ้าภาพเดียวเด้พี่น้องงานเจ้าภาพเดียวจะเอามาล่วงวัด ปกติถ้าเป็นงานหมู่บ้านก็สิอุ่นอัวแล้วดิคนสิบุญพุ่นพ่านแล้ว คนสิพุ่นพ่านแล้วคนสินี่แล้วแต่วันนี้เงียบเพราะว่าเป็นงานเจ้าภาพแล้วก็เพิ่งกองยาวไป กองยาวหัวตะเลือกว่าหันนี่พี่น้องคนก็เลยไปหาอาบน้ำอาบทากำลังไปอาบน้ำแต่งตัวออกมาเบิ่งหมอลำอีก ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม ซูชิเออ มีซูชิมีปลาหมึก แบวแบวแนวกินกันสิ คือเกาของเราเขาจี ผู้จัดการนั่งมากินเขาจี บรรยากาศหน้างานวันนี้ อยากให้มาอยากให้ทุกคนได้มาม่วนซื่นกันกับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะฮะ